โอ้นี่ครับพี่น้อง เอาแล้วครับนี่ โอ้หมานเลยครับวันนี้ นี่นะครับ พอหน่อยครับพอหน่อย นี่ครับพี่น้อง เบ็ดเพิ่นเอาปลาดุกครับนี่ ปลาดุกปลาดุกเร็ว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  นี่ครับพี่น้อง <laughs> มันเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเครื่องคือปลาเขามุนอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วโอ้ยพี่น้องอุ้ยปลาครับปลา โอ้โห โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มือนี้อิสานเลาะท่ง อ้ายเชียงทิศมาอีกแล้วครับ
ว่าว่าปลาขาวครับ ที่เดือด
พุ่นครับมากับบ่าวท่องครับพุ่นบ่าวท่องน้ำหนาไปแล้วครับพุ่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับผม
ห้องพลุงพลังนะครับ
ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ใส่ตั้งแต่ห้าทุ่มพุ่นครับ ฝนตกกับแห้งแน่เนาะครับเนาะน้ำขึ้นฟังขึ้นหนองเอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ได้โอกาสดีครับ มาลง เบ็ดครับมื้อนี้ มาลงเบ็ดได้เงี้ยฮวกมากครับนี่ นี่ครับ ได้ฮวกเนาะพี่น้องซื้อฮวกมา อ่าสองขีดพี่น้อง ขีดละเศร้าห้าบาทครับ นี่ครับน้ำกับบ่ท่านได้ไปไรครับแต่ว่าขึ้นห้องขึ้น ห้องจักหน่อยผุนครับป่าแลนอยู่ครับผุน ป่าแลนครับป่าแลน เอา ติดตามเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวขอ เวลาใส่เบ็ดจักหน่อยก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็ค่ำ พอสมควรแล้ว หลังจากที่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะนำรถถอกรถไถมาแล้ว มื้อนี้ก็มาเลาะเลาะทงเลาะห้วยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใส่เบ็ดเงี้ยฮวกครับผม เอาครับติดตามเมืองครับ พี่น้องดูอยู่ยาครับ หลังแรกแหกมันเนาะครับเนาะ ฝนตกนี่ครับ ได้แง่ฮวกมา นี่ครับหลังแรกแหกหมาเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง เขาก็มาเมื่อนี้แหละครับ ติดตามมันครับใส่หลังแรกแหกหมาแล้วครับผม
ลอยดิ่งๆนะครับฮวก ป่าส่งหาวเยอะครับพี่น้อง ก็เบิ่งผลงานครับ
นี่ครับ น้ำกำลังขึ้น ขึ้นมาเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศทุ่งๆครับวันนี้ นี่ครับ ที่ใส่เหยื่อฮวกเนาะพี่น้อง นี่ครับลองมือครับ ครับเราก็บ่ต้องเอาลงลึกนะครับเนาะ นี่ครับให้ ให้ลอยอยู่ บนบน จักหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าครับ ป่ากำลังหาวพี่น้องคนบ่าวท่องกำลังกลุ่มก็ป่าพี่น้องครับ ใส่เบ็ด กับบ่ทันแล้วปานใดเนาะครับเนาะแต่ว่ากับเบิดบงใส่กับซ่อมเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ นางกลับมาพี่น้องบัดนี้นางกลับมา ลุ้นเบิ่งครับ ว่า เป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่ครับพี่น้อง เอาเลยครับนี่ โอ้หมานเลยครับบัดนี้ นี่นะครับ พอน้อยครับพอน้อย นี่ครับผม ขอหน่อยครับ ออกสาเนาะพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดไปน้ำการปลาไปพร้อมนะครับเนาะน้ำขึ้นพี่น้อง โอ้บ่ถือครับพี่น้อง <laughs> ปลาขาวครับปลาขาว โอ้บ่ถือครับ บ่มีฝีมือนะพี่น้อง เบ็ดเพิ่นเอาปลาดุกครับนี่ ปลาดุกปลาดุกเร็ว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  โอ้ นี่ครับเบ็ดเบาท่องใส่ <laughs> ใส่แกมกันมานะพี่น้องนะ <laughs> นี่ครับเป็นหมันนะครับ ก็ปลาบืนพี่น้อง ปลาบืนครับโอ้ปลาคอโดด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  ปลาคอบืนครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> หมันแล้วพี่น้องหมันแล้ว เอาพี่น้องเอาแล้วครับหลังนี้เอาแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดึงเลยครับปลาอย่างเนาะครับมัน มันพี่น้องโอ้ยปลาคอน้อยพี่น้องปลาคอน้อยโอ้นี่ครับปลาใหม่ พี่น้องเอ้ย เอาครับ ยามไปเรื่อยๆยามไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ปลาคอน้อยนะครับเนาะ ครับ การปลาไปพร้อม ตาพ่อนะครับเนาะ นี่ครับมันเป็นลำห้วยน้ำเพิ่น ตึงขึ้นใส่ครับดักป่า ดักป่า ดักป่าขาวปลากดปลาดุกเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลำห้วยน้ำขึ้นครับ นี่ครับ ตึงขึ้นมาเลยครับนี่ ตึงใส่เลยครับ โอ้ โอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก สองตัว
นี่ตักเลย
นี่ครับพี่น้อง <laughs> มันเลยครับเห็นไหมครับ
ลูกไหล
นี่ครับ
ลง
นี่ครับซึ่ง เอ่อใส่เบ็ดซึ่งซักเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ
โอ้ได้ช็อตเด็ดตัวนี้
ครับหลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องหายามเบ็ดครับ ยามเบ็ดเนาะครับเนาะ
ของเบ็ดขึ้นมาแล้วครับ
เป็นไงถือบ่หลังนี่ โอ้ ยังคือปลาเขามุนอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วโอ้ยพี่น้องอุ้ยปลาครับปลา โอ้โห โอ้ นี่ครับพี่น้องบ้านนี่ โอ้หมานเลยครับ
โอ้ตัวงามครับปลาตัวนี้
กินข้าวอิ่มแล้วหมานครับหมาน
ปลาเพิ่นพี่น้องไปครับผมพยายามเบ็ดเฮาวันนี้
<laughs> โอ้กินเลิกพี่น้อง สงสัย จะได้การเบ็ดครับนะ ยามรอบนี้ก็เมื่อนอนนะครับ เมื่อนอนพักผ่อน เนาะพี่น้อง เดึกแน่แล้วครับ ใช้ปลาไหลน้ำไหลปลาซ้อ แต่บ่มีเนาะพี่น้อง ตั้งถึงเลยครับ ตั้งบ่ร้อนครับ โอ้หลังนี่คือบ่เห็นเบ็ดแล้วครับบัดนี้ เบ็ดถอนพี่น้อง โอ้ย ถอนไปทางไหนน้องครับบัดนี้ เดี๋ยวครับ ลงหาเบิ่งก่อน โอ้บ่เห็นเลยครับ เบ็ดถอนพี่น้อง <laughs> นำหาเลยครับ โอ้ นี่ก็บ่เห็นครับ ครับหลังจากยามเบ็ดเที่ยวหนึงเนาะพี่น้อง สิได้หนีเมื่อนอนแล้วครับบัดนี้ กะ กะพ่อสมมาภาควรเนาะครับเนาะ ได้ปลาคอน้อยสี่ห้าตัวครับ ปลาดุกซักแน่ปลาขาวปลากดแน่ครับ เมื่อนอนนะครับบัดนี้ พูดเลยครับพ้อกันมื้อเช้าครับผม มื้อเช้าจังมากู้รุ่นมึงอีกเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันตอนดึกๆพี่น้อง มากู้เบ็ดครับ มามาครับมาลุ้นเบิ่งนำกันว่า มากู้ตอนดึกๆนี่ สิหมานบ่ครับ โอ้ยหลังแรกบ่หล่อนเลยครับนี่ครับ <laughs> ใส่ไว้เบิดคืนพี่น้องบ่หล่อนยังยังคือเก่าอยู่ครับ โอ้ปลาจะ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศตอน ประมาณตีสี่กว่าครับนี่ อืมออกมา กู้เบ็ด เลิกๆแน่เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าใครอยากไปเลาะโคกดีครับ <laughs> อ่าครับพี่น้องลุ้นนำกันครับผม พี่น้องปลาครับ นี่พี่น้องอืม คอครับปลาคอ งามเลยครับ งามอยู่พี่น้อง นี่ครับมากู้ตอนดึกๆเนาะครับเนาะตอนเช้าๆหมานอยู่ครับ ฝน ที่ลิ่นๆมากครับฝน ครับกู้เบ็ดกะ แล้วพอดีเนาะพี่น้อง กับ เอ่อ แจ้งพอดี กับแล้วพอดีครับกับปูเบ็ด นี่ครับเบ็ดกับบ่หลายครับเบ็ดสามสิบหลัง สรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะใส่ตะขึ้น แต่เอาเมื่อแล้วครับทุ่มส่วนหนึ่งนะครับ นี่ตอนเช้าเนาะพี่น้อง นี่ครับ ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับปลากดตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าช่วงน้ำหลากพี่น้อง นี่แหละครับวิธี วิถีชีวิตอิสานหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ ของ อ้ายเชียงทิศครับ อ่าช่วงน้ำหลากๆนี่ก็สิ นี่ครับน้ำขึ้น นี่ก็มาใส่เบิ้งหัวปีครับล่องเบิ้งครับเหยื่อฮวก นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง นี่ครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ อิสานเลาะท่งของอ้ายเชียงทิศนะครับก็ขอฝากไว้พี่น้องคือเก่านะครับเนาะ อ่าผู้ที่เขามาชมและติดตาม ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ อ่ากดติดตาม คือเก่าเนาะพี่น้อง ที่สำคัญก็ กระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ อ้ายเชียงทิศได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับใส่เบ็ด เหยื่อฮวก อ่าตอนน้ำหลากน้ำขึ้นไหมนะครับเนาะผมกลับบ้านก่อนครับผม นี่ครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ